ใจอย่างเงี้ยปกติมากกว่ารู้สึกไหม
ดีกว่าค่ะ
เมื่อกี้เนี้ย
มันเครียดไปหน่อย
มันพอมันเพ่งไว้ควบคุมไว้เยอะๆเนี่ยมันหมดแรงนะเพราะมันใช้แรง
ค่ะ
แล้วสังเกตไหมมันจะเคลิ้มไปเรื่อยๆ
มันเหมือนมันชินจะไปเดี๋ยวจะไปบังคับแล้วเดี๋ยวจะไปบังคับนะคะ
ใช่แล้วพอเลิกบังคับแล้วเนี่ยมันเหนื่อยอ่ะมันก็จะหมดแรง
ค่ะ ค่ะ
นะ
ค่ะก็ปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะก็ฝึกรูปแบบมากขึ้นตอนรอบเช้ากับรอบค่ำเงี้ยค่ะแต่รู้สึกว่ารอบเช้าจะสบายกว่ารอบค่ำจะแบบมันจะมี มันเหมือนไปเพ่งเพ่งแน่นๆ อืมไม่รู้จะทำยังไงพี่ดิหมายถึงว่าบางทีมันก็เครียด
เพราะว่ามันเหนื่อยมาทั้งวันแล้ว
อืม
พอเหนื่อยมาทั้งวันน่ะน้องเครียดไปตั้งใจมากไป
ค่ะ
จงใจในการที่จะปฏิบัติ
แล้วบางถ้าไม่เพ่งก็สับประงกไปเลย
เสร็จคืออย่างนี้ พอมันเหนื่อยมาทั้งวันน่ะ
อืม
น้องก็จะรีบๆต้องรีบทำในรูปแบบ
อืมค่ะ <chuckles> เป็นเหมือนเป็นหน้าที่
ใจ
<chuckles>
มันยังเครียดอยู่เลยยังทุกข์อยู่เลยอ่ะใจมันยังไม่ปกติยังไม่ผ่อนคลายไม่สบายเลยอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
พอมันลงมือทำอ่ะ
ค่ะ
มันก็เพ่งแล้วมันก็เครียดอ่ะ
อืม ใช่มัน
นึกออกไหม
รู้สึกรอบเย็นมันจะแน่นแน่นกว่า
ใช่ใช่ใช่
รอบเช้าจะสบายกว่าค่ะ
ใช่ เพราะฉะนั้นนะอันนี้เลยนะสิ่งที่พวกเราอ่ะต้องสังเกตด้วยเหมือนกันไม่จำเป็นนะต้องรีบๆบอกว่าวันนี้ฉันต้องทำในรูปแบบ นึกออกไหม
ค่ะ
แล้วต้องรีบๆลกๆๆๆๆกลับมา แล้วก็ ทำอะไรก็ไม่รู้ภาระต่างๆทางโลกให้ไปจบๆๆๆเพื่อฉันจะได้มาเดินจงกรม ฉันจะได้มานั่งสมาธิ ฉันจะได้มาไหว้พระสวดมนต์เพื่อทำในรูปแบบนี่
อืม ค่ะ <chuckles>
ทั้งที่จิตมันไม่พร้อมเลยมันเหนื่อยมากแล้วมันเครียดมากแล้วดูหลวงพ่อหลวงพ่อยกตัวอย่างอยู่เรื่อยๆนะหลวงพ่อทำงานเหนื่อยมากเครียดมาก
ค่ะ
แต่หลวงพ่อเนี่ยมีสติอยู่นะในชีวิตประจำวันขนาดอย่างนั้นนะเวลากลับมาหลวงพ่อยังไม่รีบร้อนเลยที่จะต้องทำในรูปแบบ
อืม
หลวงพ่ออ่านหนังสือการ์ตูน เพราะฉะนั้นพวกเรากลับมานะไม่ต้องคิดว่าต้องทำรูปแบบ ทำภาระต่างๆทางโลกอย่างสบายๆ หาข้าวหาปลาดูแลครอบครัว เนอะมีภาระอะไรต่างๆก็ทำไปไม่ต้องรีบๆร้อนๆรีบๆลกๆวันนี้ต้องและขณะที่ทำขณะนั้นรู้สึกตัวไปมีสติไปรู้สึกถึงร่างกายก็ได้รู้สึกถึงร่างกายไป เนี่ยภาวนาแล้ว
ค่ะ
มีสติแล้วขณะนั้นก็ภาวนาแล้วมีความเพียรแล้วไม่ใช่การทำรูปแบบเยอะๆมีความเพียรไม่ใช่ถ้าทำในรูปแบบด้วยใจที่มีโลภะมีความทุกข์มีโทสะขณะนั้นน่ะไม่เรียกว่ามีสติ
ค่ะ อืม
ขณะนั้นไม่ได้เรียกว่ามีความเพียร นึกออกไหม
ค่ะ
ทำให้ ลำบาก ให้ตนเองลำบากให้กายใจนี้ลำบาก
อืม อืม
รู้แล้วอย่างว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร
อืม
ไม่รู้
<chuckles>
ผ่อนคลายน้องเครียดไป
ค่ะ
นึกออกไหม
ค่ะ
อืม
จริงๆระหว่างวันเนี่ยสักชั่วโมงสองชั่วโมงจะลุกจากโต๊ะละไปเดินรู้สึกตอนนั้นรู้สึกดีขึ้นค่ะแต่พอกลับมาก็มาอยู่หน้าจอหน้าอะไรเหมือนเดิมก็
อืม อืม อืม
ตึงๆตึงๆตลอดค่ะถึงจะไม่ได้ทำงานนะคะพี่นิดบางทีก็ดูอย่างอื่นแหละแต่ว่า
อืม จิตมันเข้าไปในร่องเนี้ยมันเพ่งไว้ตลอด
อ่า ค่ะ
มันเครียดไป ล้มกระดาน ไม่ต้องปฏิบัตินึกไม่ต้องนึกว่าตอนนี้ฉันต้องปฏิบัติ
ค่ะ
เป็นคนปกติอ่ะ
อืม
ปกติน้องอ่ะเป็นคนปกติก็เครียดอยู่แล้วนะ
<chuckles>
ใช่ป่ะ
<chuckles>
เออไม่รู้ไม่เห็นมีอะไรเลยต้องเครียดโอ้ก็เครียดโอ้
มันทุกข์ไปหมดอะพี่นิดมันทุกข์ไปทุกอย่าง มีแต่ความทุกข์อะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อมทุกข์มากเลยไปอมมันทำไมอ่ะ
ค่ะ <laughs> ค่ะ
อืม
แต่ก็รู้สึกว่า ดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนเยอะค่ะ
แต่ก็ยังมีความเครียดอยู่นะ
ค่ะมันเครียดอยู่ค่ะ
เพราะฉะนั้นน้องไปสังเกตมันไม่ใช่แค่การภาวนาหรอก พอมีเจตนาในการไม่ว่าจะทำภาระอะไรภารกิจต่างๆไม่ว่าจะทำหน้าที่การงานอะไรใดๆก็ตามใจมันจะมีบางอย่างมีเจตนาเวลาที่มีเจตนามันจะมี
อืม
แรง
อืมค่ะ
จงใจต้องใช้คำว่าจงใจเยอะ ตรงนี้แหละที่ทำให้ทุกข์ให้เครียด ให้รู้เท่าทันมันตรงนี้
อืม
ก่อน ในทุกๆครั้ง ยิ่งเวลาก่อนจะฝึกจะทำในรูปแบบหรือตอนที่คิดถึงการปฏิบัติมันจะมีเจตนาตรงนี้ให้เรารู้เท่าทันมัน
อืม
มันจะค่อยๆถอดถอนมาผ่อนคลายมากขึ้น
อืมค่ะ
เอาใจที่เป็นปกติเป็นธรรมดา
ไปปฏิบัติ
มารู้เท่าทันอย่าใช้คำว่าปฏิบัติไม่งั้นเดี๋ยวเนี่ยพอบอกปฏิบัติเพราะมัน
เพ่งอย่างเงี้ย
ตูต้องทำแบบนี้ <laughs> นึกออกว่าเพราะมันเคยชิน
<chuckles> ค่ะ
เป็นอย่างนี้มาตลอดแม้กระทั่งชีวิตการในชีวิตประจำวันหรือในการทำงานก็เป็นแบบเนี้ย
อืม
พอเอามาใช้ในการปฏิบัติก็เอาความคุ้นชินอย่างที่เคยเป็น เอามาใช้ในการ
อืม
ปฏิบัติด้วย ใช่ป่ะ
ใช่
เฮ้ย เหนื่อยไหมเนี่ย
<chuckles>
<laughs> เหนื่อยแทนเลย
ใช่
เห็นน้องมานานมากแล้วนะ
ค่ะงานง่ายๆยังไปเครียดกับมันเลยพี่นิดไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน
เนี่ยเพราะมันเป็นอย่างนี้ไงใจเป็นอย่างนี้ให้รู้ทันเนี่ยพอนึกถึงใจก็ไม่ชอบมีโทสะตามมาอีกพอมันเครียดมากๆนะมันทุกข์แล้วมันจะมีโทสะกุ่นอยู่ตลอดเวลาเลยหน้านี้จะไม่มีความสุขเลย
ค่ะ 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 <chuckles>
รูปหน้ารอบหนึ่ง หัวเราะก็ยังโอ้ยเครียดเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ <chuckles>
กินน้ำดีกว่า
<chuckles>
ขอดื่มน้ำหน่อยนะ พูดมาเยอะมากแล้ว หลง เห็นป่ะ เนี่ยน้องไม่ต้องรู้ตลอดเวลา เห็นป่ะ
ค่ะ อืม
ไม่ต้องปฏิบัติ
<chuckles>
เห็นไหมเวลานึกถึง พอพี่เงียบปั๊บนะน้องจะมีพฤติกรรมบางอย่างเนี่ยมันจะเข้าไปอย่างที่เคยชิน ว่าตอนนี้ต้องรู้สึกตัว
อืม
เนี่ยให้รู้ทันมันก่อน
อืม
ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
เนี่ยแล้วเราก็มารู้สึกเนี่ยเห็นไหมพยายามขยับเพื่อรู้สึกเนี่ยเป็นการกระตุ้น มันไม่ได้พักนะมันเหนื่อย
อืม
เพราะมันเป็นเล้าเพื่อจะรู้สึกตัวอยู่ตลอดเวลา เหนื่อยมะเหนื่อยเนาะ
<chuckles> อืม
อันนี้ไม่ใช่การรู้สึกตัว การจะรู้สึกตัวได้คือมันต้องเห็นสภาวะจนมันจำได้แม่นแล้วมัน รู้สึกขึ้นมาเองแต่เนี้ยพยายามเล้ามันเพื่อจะให้มันรู้สึก
อืม
ต่างกันนะ
ค่ะ
เวลาที่มีสภาวะเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นด้วยใจที่ปกติของมันอยู่แล้ว แต่มันจำสภาวะได้แล้วมันรู้สึกถึงมีสภาวะนั้นอยู่ มันไม่ได้ทำอะไร แต่มันกลับมารู้สึก แต่ถ้าเล้าเนี่ยตลอดเวลาเนี่ยมันต้องใช้กำลัง
อืม
ของจิตเนี่ยเข้าไปทำ เพื่อกระตุ้น นึกออกไหมไม่เหมือนกันนะ
ค่ะ อืมเข้าใจค่ะ
เหนื่อย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นทำในรูปแบบก็ยิ่งเหนื่อย เพราะทำแบบเนี้ยอยู่เรื่อยๆ
อืม อืม
แต่ห้ามไม่ได้นะว่าน้องนึกถึงปฏิบัติแล้วจะเข้าไปแบบเนี้ยให้รู้ทันมันก่อน
ค่ะ ส่วนใหญ่ถ้านั่นแบบจะคล้ายๆน้องเนี่ยไปทำสวนจะรู้สึกสบายขึ้น
ใช่เพราะว่าตอนนั้นไม่มีรูปแบบ
ค่ะ ค่ะใช่
คนที่เพ่งมากๆเนี่ย ต้องทำกรรมฐานที่ ไม่ทำอะไรซ้ำๆเดินจงกรมกลับไปกลับมา
อ่า
บริกรรมคำเดิมๆพุทโธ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 เพ่งเพ่งเพ่งเข้าไปเรื่อยๆคือทำอะไรซ้ำๆเนี่ยมันจะเข้าไปในร่องเนี่ยอยู่เรื่อยๆมันก็จะเพ่งง่าย
<chuckles>
เพราะฉะนั้นการที่ทำอะไรที่มันไม่มีรูปแบบอ่ะ
สบายกว่าอืม
มันไม่รู้จะเพ่งตรงไหน นึกออกไหมแต่ก็จะหลงนาน
ค่ะ อืม
ช่างมัน
อืม
หลงแล้วก็รู้เอาแต่หลงแล้วส่วนใหญ่จะไม่ชอบ ที่มันหลงนานก็จะเข้ามาเพ่ง
อืม
อันดับแรกเลยหลง แล้วรู้ว่ามันหลง แล้วมันจบลงแล้วนะที่รู้แต่ตามมาด้วยพฤติกรรมความไม่พอใจความไม่เป็นกลางต่อสิ่งที่มันมี สภาวะเหล่านั้นที่เกิดขึ้นในอดีตแต่ปัจจุบันเนี่ยใจไม่ชอบที่มันเป็นอย่างนั้น
อืม
ก็เลยมีพฤติกรรมที่จะเข้าไปควบคุมไปบงการที่จะไม่ให้มันไปแบบที่คิดว่ามันไป เพราะหลงนานเพราะเราลืมไอ้ตัวนี้ก็เลยพยายามจะ ควบคุม ก็อดไม่ได้จะกลับมาเพ่ง
อืม
กรรมฐานให้รู้ทันลงไปอีก ตรงนี้มันจะค่อยๆผ่อนคลายมากขึ้นหลงก็สั้นลงแล้วก็เพ่งก็น้อยลง พอนึกออกไหม
ค่ะค่ะพอเข้าใจ
เราจะอยู่กับมันได้ อยู่กับกรรมฐานอย่างสบายๆแล้วก็รู้เนื้อรู้ตัวอยู่เรื่อยๆแต่กว่าจะถึงตรงนั้นนะ
อืม
ยากต้องบอกเลยว่ายาก แต่เราต้องอดทนนะ
ค่ะ
ไม่เลิก
ค่ะจะพยายาม
แต่ก็ไม่โลภ
อดไม่ได้พี่
ถึงไม่ได้บอกว่าบอกแล้วว่าอย่า แต่ไม่ได้บอกว่าห้ามแต่โลภแล้วให้รู้ว่าโลภ
ค่ะ ได้ พยายามพี่
หลงแล้วก็รู้ว่าหลง
ค่ะ ได้
โอเคนะ
ได้จ้าขอบคุณค่ะพี่